แก รูปทริปยุโรปแค่ยอดไลค์ตกว่ะ สงสัยรอบหน้าต้องรีบถอยรถใหม่มาโพสต์ขิงหน่อยละ ไม่งั้นคนจะหาว่าข้าตกอับเอา ถามจริงนะแก ที่แกดิ้นรนแทบตายเนี่ย แกซื้อของเพราะชอบมันจริง ๆ หรือซื้อเพราะอยากให้คนอื่นเห็นว่าแกมีความสุขกันแน่ ก็มันคือหน้าตานี่หว่า ใครๆเขาก็ทำกัน ยิ่งดังคนยิ่งยอมรับไม่ใช่เหรอ ถ้าอวดนะมีราคาที่ต้องจ่ายนะ ทั้งเหนื่อย ทั้งเสียความเป็นส่วนตัว ไม่ลองรวยเงียบๆดูล่ะ รวยเงียบๆเหรอ มันจะไปสุขได้ไงวะถ้าไม่มีใครรู้ สุขจริงไม่ต้องมีพยานหรอกแก พอใจเราเต็ม ความอยากโชว์มันจะหายไปเอง
แกเชื่อปะ ทุกวันนี้เราอยู่ในโลกที่เสียงดังกว่าความเป็นจริงเสมอ ตื่นมาเราเห็นคนอวดรถคันใหม่ เห็นทริปเที่ยวสุดหรูบนหน้าฟีด เห็นยอดเงินที่ใครๆก็ต่างตะโกนบอกโลกว่า ฉันทำได้นะ ฉันมีนะ จนบางครั้งเราเผลอเอาไม้บรรทัดของคนอื่นมาวัดคุณค่าตัวเอง แล้วพยายามจะตะโกนให้ดังกว่าเดิม เพื่อหวังว่าเสียงนั้นจะทำให้เราดูประสบความสำเร็จในสายตาคนรอบข้าง แต่แกลองหยุดฟังดีๆนะ ในขณะที่คนส่วนใหญ่กำลังแย่งกันส่งเสียง มันกลับมีกลุ่มคนที่เลือกจะเงียบ เขาใช้ชีวิตเรียบง่าย แต่งตัวธรรมดา กินข้าวร้านประจำที่อาจจะไม่ได้ดูหรูหราอะไร แต่ในใจเขากลับมั่นคงอย่างน่าประหลาด ความสุขของเขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับยอดกดไลค์ และความมั่งคั่งของเขาก็ไม่ได้วัดกันที่จำนวนสายตาที่จับจ้องมา คนกลุ่มนี้แหละแก ที่เรารู้จักกันในนามของคนรวยเงียบๆ พวกเขาค้นพบความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดว่า ความสุขที่แท้จริงน่ะ มันไม่ต้องอาศัยพยาน มันไม่ต้องมีคนรับรู้ว่าเรากำลังเสวยสุขแค่ไหน เพราะเมื่อไหร่ที่ใจแกเต็มจากข้างในจริง ๆ ความอยากจะโชว์ให้ใครเห็น มันจะลดน้อยลงไปเอง เหมือนนกที่บินสูงลิ่วกลางอากาศ มันไม่ต้องมาร้องบอกนกตัวอื่นหรอกว่ามันบินเก่งแค่ไหน เพราะมันกำลังดื่มด่ำกับอิสระที่มันมีอยู่จริงในขณะนั้น วันนี้เราอยากชวนแกมาลองถอดหน้ากากที่ต้องคอยพะวงว่าคนอื่นจะมองยังไงออกสักพัก แล้วมาหาคำตอบกันว่า การรวยแบบเงียบๆ ถึงเป็นชัยชนะที่หอมหวานและยั่งยืนที่สุดในโลกที่วุ่นวายใบนี้ แกลองคิดดูนะ การที่เราตัดสินใจโชว์อะไรบางอย่างออกไป ไม่ว่าจะเป็นของราคาแพง หรือไลฟ์สไตล์ที่ดูเหนือกว่าคนอื่น หลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องฟรีๆ แค่ถ่ายรูป กดโพสต์ แล้วก็นั่งรอรับคำชม แต่แกเชื่อป่ะ ในความจริงแล้ว การตะโกนแต่ละครั้งมันมีใบเสร็จที่แกต้องจ่ายตามมาเสมอ และบางทีราคานั้นมันอาจจะแพงกว่าของที่แกเอามาโชว์ซะอีก ต้นทุนอย่างแรกเลยคือ พลังงานในการรักษาภาพลักษณ์ พอแกเริ่มโชว์ว่าแกรวยหรือมี แกจะเริ่มติดกับดักที่ตัวเองสร้างขึ้น แกจะรู้สึกว่าครั้งหน้าต้องโชว์ให้ดีกว่าเดิม ต้องแพงกว่าเดิม ต้องหรูหรากว่าเดิม เพื่อรักษามาตรฐานที่คนอื่นคาดหวังไว้ จิตใจแกจะไม่ได้อยู่กับความสุขของสิ่งที่แกมีจริง ๆ แต่มันจะไปผูกติดอยู่กับการยอมรับของคนอื่น แกต้องคอยพะวงว่ารูปนี้คนจะกดไลค์เยอะไหม คนจะมองว่าเราขิงหรือเปล่า หรือถ้าวันหนึ่งเราไม่ได้ใช้ของแบรนด์เนมตัวเดิม คนจะหาว่าเราตกอับไหม ความเครียดเงียบๆแบบนี้แหละแก ที่มันค่อยๆ ขโมยความสงบไปจากใจเรา ต้นทุนอย่างที่สองคือ ภาษีสังคมและสายตาที่เปลี่ยนไป แกเชื่อปะ เมื่อไหร่ที่แกตะโกนว่าแกมีเงิน โลกจะส่งคนสองกลุ่มมาหาแกทันที กลุ่มแรกคือคนที่เข้ามาเพราะผลประโยชน์ เขาไม่ได้รักที่ตัวแก แต่เขารักในสิ่งที่แกมี และกลุ่มที่สองคือ คนที่เข้ามาพร้อมกับความอิจฉา ความสัมพันธ์ที่เคยเรียบง่าย เพื่อนที่เคยคุยกันได้ทุกเรื่อง บางทีพอมันมีความรวยมาค้ำคอ มันกลับมีความรู้สึกอึดอัดที่มองไม่เห็นแทรกเข้ามา แกต้องเสียเวลาแยกแยะว่าใครคือเพื่อนแท้ ใครคือคนหวังผล ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เหนื่อยมากนะ แล้วสิ่งที่แพงที่สุดที่แกต้องเสียไปคือ ความเป็นส่วนตัว เมื่อแกเปิดประตูให้คนอื่นเข้ามาเห็นความมั่งคั่งของแก แกก็เท่ากับเปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามาวิจารณ์ชีวิตแกได้เช่นกัน ความสุขที่เคยเป็นเรื่องของแกคนเดียว หรือเรื่องภายในครอบครัว มันกลับกลายเป็นเรื่องสาธารณะ แกเสียพื้นที่ปลอดภัยที่เคยเงียบสงบไป เพียงเพื่อแลกกับความรู้สึกภูมิใจชั่วครั้งชั่วคราว นั่นแหละแก ทำไมการเลือกที่จะรวยแบบเงียบๆ ถึงเป็นความฉลาดทางอารมณ์อย่างหนึ่ง เพราะมันคือการปกป้องความเป็นส่วนตัว ปกป้องความสัมพันธ์ที่แท้จริง และปกป้องพลังในใจไม่ให้ต้องไปสูญเสียกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง การรวยแบบไม่ต้องตะโกน จึงไม่ใช่การซ่อนความสำเร็จ แต่มันคือการถนอมความสุขนั้นไว้ให้เป็นของเราจริงๆต่างหาก แกเคยสังเกตไหมว่าทำไมถังที่มันเต็ม เวลาเราไปเคาะมัน เสียงมันจะทึบๆเงียบๆ แต่ถังที่มันว่างเปล่าต่างหาก ที่เวลาโดนอะไรนิดหน่อย ก็ส่งเสียงดังหงิ่งง่างไปไกล ชีวิตคนเราก็เหมือนกันนะแก แกเชื่อปะ ยิ่งใจเราเต็มด้วยความมั่งคั่ง และความสุขที่แท้จริงมากเท่าไหร่ เราจะยิ่งรู้สึกว่า เสียงของคำชื่นชมจากคนอื่น มันมีความจำเป็นน้อยลงเท่านั้น พลังแห่งความเงียบนี่แหละ คือเกราะกำบังชั้นดีที่ทำให้ความสุขของแกเข้มข้นขึ้น แกลองนึกภาพดูนะ เวลาที่แกไปเจอเรื่องดีๆมา หรือแกทำโปรเจกต์หนึ่งจนสำเร็จและได้กำไรมหาศาล ถ้าแกเลือกที่จะโพสต์ลงโซเชียลทันที ความรู้สึกอิ่มใจของแก มันจะถูกหารด้วยความคิดเห็นของคนอื่นทันที คนนั้นจะบอกว่าดีจัง คนนี้จะแอบหมั่นไส้ คนโน้นจะเข้ามาถามเคล็ดลับ สุดท้ายความสุขที่ควรจะเป็นของแกคนเดียว มันกลับกลายเป็นความวุ่นวายที่แกต้องไปนั่งตอบคำถามคนอื่น แต่ถ้าแกเลือกที่จะเงียบ แกจะได้สัมผัสกับความสุขนั้นแบบเต็มๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แกจะได้อยู่กับความภาคภูมิใจในตัวเอง ได้นั่งยิ้มกับความสำเร็จนั้นเงียบๆคนเดียว หรือกับคนในครอบครัว ความสุขที่ไม่ได้ถูกป่าวประกาศ มันจะกลายเป็นพลังงานบริสุทธิ์ที่หล่อเลี้ยงใจแกได้นานกว่า เพราะมันไม่ต้องไปเสียดสีกับอีโก้ของใคร และไม่ต้องรอให้ใครมาอนุญาตว่า เรื่องนี้แกควรจะมีความสุขได้นะ ความเงียบยังให้ความชัดเจนกับเราด้วยนะแก เมื่อแกไม่ต้องคอยตะโกนโชว์ใคร แกจะเริ่มเห็นความจริงว่า จริงๆ แล้วแกชอบอะไรกันแน่ แกซื้อรถคันนี้ เพราะแกชอบสมรรถนะของมันจริง ๆ หรือซื้อเพราะอยากให้เพื่อนบ้านมองว่ารวย แกไปกินอาหารร้านนี้ เพราะมันอร่อยถูกปากแกจริง ๆ หรือเพราะมุมถ่ายรูปมันสวย เอาไว้โชว์ลงสตอรี่ พอยิ่งเงียบคำตอบมันยิ่งชัด และความชัดเจนนี่แหละ ที่จะพาแกไปสู่ชีวิตที่เบาและจริงมากขึ้นเรื่อยๆ รวยแบบเงียบๆ ไม่ใช่การเก็บกดนะแก แต่มันคือการคัดกรอง คัดคนที่ไม่สำคัญออกไป และเก็บเอาความภาคภูมิใจไว้เป็นสมบัติส่วนตัว เมื่อแกไม่ต้องตะโกนให้ใครได้ยิน แกจะได้ยินเสียงหัวใจตัวเองชัดขึ้น และนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพทางใจที่แท้จริง ที่คนอวดรวยกี่หมื่นคนก็ไม่มีวันสัมผัสได้ แกเชื่อปะ ในโลกที่ทุกคนพยายามจะทำตัวเป็นสปอตไลท์ การเป็นคนที่ไม่มีใครสังเกตเห็น กลับกลายเป็นซูเปอร์พาวเวอร์ที่วิเศษที่สุด แกลองนึกดูนะ คนที่ตะโกนบอกโลกตลอดเวลาว่าตัวเองรวย เขาได้สูญเสียสิ่งที่แพงที่สุดไปอย่างหนึ่ง นั่นคือสิทธิ์ในการเป็นคนธรรมดา พอคนเขารู้ว่าแกมี เขาจะเริ่มตัดสินทุกการกระทำของแกทันที แกจะกินส้มตำข้างทางไม่ได้ แกจะใส่เสื้อยืดเก่าๆเดินตลาดไม่ได้ เพราะสายตาคนรอบข้างจะคอยจับจ้องและตั้งคำถามเสมอ แต่สำหรับคนที่เลือกที่จะรวยเงียบๆ แกจะมีอิสระในการใช้ชีวิตแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แกจะขับรถเก่าๆไปไหนก็ได้โดยไม่ต้องกลัวเสียหน้า แกจะนั่งจิบกาแฟร้านรถเข็นหน้าปากซอยได้สบายใจ เพราะไม่มีใครรู้ว่าในบัญชีแกมีเท่าไหร่ และนั่นแหละคือความหรูหราที่แท้จริง คือการที่เราเลือกชีวิตได้ตามใจอยาก ไม่ใช่เลือกเพราะกลัวสายตาคนอื่นจะมองว่าเราตกอับ อิสรภาพอีกอย่างที่สำคัญมากคือ อิสระจากความคาดหวัง แกเชื่อปะ เมื่อไหร่ที่คนรู้ว่าแกมีเงิน ทุกคำขอความช่วยเหลือจะพุ่งมาหาแกทันที ไม่ว่าจะเป็นการขอยืมเงิน การขอให้ช่วยสนับสนุนเรื่องนั้นเรื่องนี้ ซึ่งบางทีมันกลายเป็นภาระทางใจที่หนักอึ้ง แต่ถ้าแกเลือกที่จะเงียบ แกจะช่วยเหลือใครก็ได้ที่แกอยากช่วยจริงๆ จากใจจริงๆ โดยไม่ต้องมีใครมาบีบบังคับด้วยคำว่า รวยแล้วแบ่งปันหน่อยสิ ความเงียบทำให้แกเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองอย่างแท้จริง แกไม่ต้องเดินตามกระแส ไม่ต้องซื้อของรุ่นใหม่ล่าสุดเพื่อพิสูจน์ฐานะ แกมีเงินไว้เพื่อซื้อเวลาและซื้อความสบายใจ ไม่ใช่มีเงินไว้เพื่อซื้อหน้าตาในสังคม พอยิ่งเงียบ โลกของแกจะยิ่งกว้างขึ้น เพราะแกไม่ต้องคอยแบกเพดานที่เรียกว่า ความคาดหวังของคนอื่นไว้บนหัวตลอดเวลา จำไว้นะแก ความมั่งคั่งคือสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น แต่ความอิสระคือสิ่งที่เราสัมผัสได้ทุกลมหายใจ การรวยแบบเงียบๆจึงไม่ใช่การอยู่อย่างอดออมจนลำบาก แต่คือการอยู่อย่างมีระดับในแบบที่ใจเราต้องการ โดยไม่จำเป็นต้องรอให้ใครมาอนุญาตหรือมาปรบมือให้
แกเชื่อปะ ในยุคที่ทุกคนพร้อมจะหันกล้องเข้าหาตัวเอง ทุกความเคลื่อนไหวถูกถ่ายทอดลงบนหน้าฟีดตลอดเวลา สิ่งที่หาได้ยากที่สุดและมีราคาแพงที่สุดในตอนนี้ กลับไม่ใช่รถหรูหรือเครื่องเพชรนะ แต่มันคือความเป็นส่วนตัวต่างหาก แกลองสังเกตดูสิ ทำไมคนรวยระดับมหาเศรษฐีจริง ๆ ถึงต้องจ่ายเงินมหาศาล เพื่อสร้างรั้วบ้านให้สูงขึ้น จ่ายเงินเพื่อพักในรีสอร์ทที่คนทั่วไปเข้าไม่ได้ หรือยอมจ่ายเงินซื้อเกาะส่วนตัว นั่นก็เพราะเขารู้ดีว่า ความสุขที่ไม่มีใครมาสอดส่อง คือความสุขที่บริสุทธิ์ที่สุด การที่แกเลือกที่จะรวยเงียบๆ มันเหมือนแกกำลังครอบครองแบรนด์เนมที่ล้ำค่าที่สุดอยู่กับตัวนะแก เพราะเมื่อไหร่ที่แกไม่โชว์ โลกก็ไม่มีสิทธิ์จะใช้ชีวิตของแกเป็นเครื่องบันเทิง แกเคยเห็นไหม คนที่โชว์ทุกอย่างลงโซเชียล ชีวิตเขาเหมือนกลายเป็นสมบัติสาธารณะไปแล้ว วันไหนเขามีความสุข คนก็ชม แต่วันไหนเขาพลาด หรือวันไหนเขาดูไม่ perfect เหมือนเดิม คนก็พร้อมจะรุมสกรัมหรือขุดคุ้ย ความสุขของเขาถูกแขวนไว้บนเส้นด้ายที่ชื่อว่าความคิดเห็นของชาวเน็ตตลอดเวลา แต่สำหรับแก คนที่เก็บความมั่งคั่งไว้ในที่ลับตา แกกำลังเสวยสุขในอาณาจักรที่ไม่มีใครเข้ามารบกวนได้ แกจะนั่งกินข้าวแกงข้างทางในเสื้อยืดตัวเก่า หรือแกจะบินชั้นธุรกิจไปเที่ยวพักผ่อนที่ยุโรป มันก็เป็นเรื่องของแกคนเดียว ไม่ต้องมีใครมาตั้งคำถามว่าทำไมรวยแล้วทำตัวแบบนี้ หรือไปเอาเงินมาจากไหน ความเงียบตรงนี้แหละ คือเกราะป้องกันชั้นเลิศ ที่ทำให้แกได้ใช้ชีวิตที่เป็นของจริง ไม่ใช่การแสดง แกเชื่อเราเถอะ ความหรูหราที่แท้จริงน่ะ มันไม่ได้อยู่ที่คนอื่นรู้ว่าแกมีอะไร แต่มันอยู่ที่แกสามารถทำอะไรก็ได้ที่อยากทำ โดยไม่ต้องกังวลว่าจะมีใครมาถ่ายรูปแกไปนินทา ความเป็นส่วนตัวมันทำให้ใจแกนิ่ง มันทำให้แกโฟกัสกับคนตรงหน้าได้จริงๆ ไม่ต้องมัวแต่พะวงเรื่องมุมกล้องหรือยอดกดไลค์ การรวยเงียบๆ จึงเป็นการรักษาความศักดิ์สิทธิ์ของความสุขเอาไว้ เพราะยิ่งโชว์น้อย ความสุขนั้นยิ่งเข้มข้น ยิ่งอวดน้อย แกยิ่งมีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น และในความเงียบสงบนั้นเอง แกจะเริ่มสังเกตเห็นว่า ความสัมพันธ์รอบตัวแก มันจะค่อยๆ เปลี่ยนไปในทางที่จริงใจมากขึ้น เพราะไม่มีคราบของความรวยมาบดบังตัวตนที่แท้จริงของแกอีกต่อไป แกเชื่อปะ ในวันที่เราตะโกนบอกทุกคนว่าเราประสบความสำเร็จ เรามีเงินทองมากมาย รอบตัวเราจะเต็มไปด้วยผู้คนเสมอ เสียงหัวเราะจะดัง คำชมจะหนาหู จนเราแยกไม่ออกเลยว่า คนที่นั่งกินข้าวอยู่ตรงหน้าเราเนี่ย เขาชอบตัวเรา หรือเขาชอบสิ่งที่เรามีกันแน่ ความรวยที่ส่งเสียงดัง มักจะดึงดูดคนที่หิวแสง และหิวผลประโยชน์เข้ามาหาเราเป็นกลุ่มแรกเสมอ แต่พอแกเลือกที่จะรวยเงียบๆ หรือแกล้งทำตัวเป็นคนธรรมดาที่ไม่ได้มีอะไรโดดเด่น แกจะเห็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจมาก นั่นคือตะแกรงร่อนชีวิต มันจะทำงานของมันเอง คนที่มองหาแต่ผลประโยชน์ เขาจะร่อนตัวเองออกจากชีวิตแกอย่างรวดเร็ว เพราะแกไม่มีอะไรให้เขาตกได้อีกแล้ว สิ่งที่เหลืออยู่ก้นตะแกรงนั่นแหละแก คือทองแท้ของมิตรภาพ คนที่จะยังอยู่ข้างแกในวันที่แกใส่เสื้อยืดเก่าๆ นั่งกินข้าวข้างทาง หรือคุยเรื่องสัพเพเหระแบบไม่มีหัวโขน คือคนที่เขารักในตัวตนจริง ๆ ของแก เขาสบายใจที่ได้คุยกับแก โดยไม่มีเรื่องตัวเลขในบัญชีมาค้ำคอ ความสัมพันธ์แบบนี้แหละ ที่มันยั่งยืนและมีคุณค่า เพราะมันไม่ได้สร้างขึ้นบนฐานของความโลภหรือความอิจฉา แต่มันสร้างขึ้นบนฐานของความเข้าใจและการยอมรับในความเป็นมนุษย์ แกเชื่อเราเถอะ การมีเพื่อนน้อยแต่เป็นเพื่อนแท้ มันน่าภูมิใจกว่าการมีคนรู้จักนับพัน ที่พร้อมจะหายไปทันทีที่เราไม่ได้โชว์ความมั่งคั่งให้เขาดู ความเงียบช่วยรักษาพื้นที่ปลอดภัยรอบตัวแกไว้ ทำให้แกไม่ต้องมานั่งระแวงว่าใครจะมาไม้ไหน ใครจะมาหลอกขออะไร เมื่อแกไม่ต้องตะโกนโชว์ใคร แกจะเริ่มเห็นความงดงามของการเป็นคนธรรมดาในสายตาเพื่อน การเป็นเพื่อนที่นั่งปรับทุกข์กันได้ หัวเราะกันได้ โดยไม่ต้องมีกำแพงของความรวยมาขวางกั้นตัวตนของแกอีกแล้ว และไอ้ความจริงใจแบบเรียบง่ายแบบนี้แหละ ที่จะกลายเป็นรากฐานที่มั่นคงที่สุด ในวันที่แกอยากจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างสงบสุขจริง ๆ โดยไม่ต้องคอยรักษาหน้าตาให้เหนื่อยใจอีกต่อไป
แกเชื่อปะ สิ่งที่คนรุ่นหลังไม่ว่าจะเป็นลูกหลานหรือลูกน้อง เขาจะจดจำและซึมซับจากเรามากที่สุด ไม่ใช่คำสอนที่เราพยายามพ่นใส่หูเขาหรอก แต่คือการใช้ชีวิตให้เขาเห็นตั้งหาก ถ้าเราเป็นคนที่รวยแล้วต้องตะโกนบอกโลกตลอดเวลา ต้องอวด ต้องโชว์ สิ่งที่เขาจะเรียนรู้คือ คุณค่าของคนวัดกันที่เปลือกภายนอก เขาจะโตไปพร้อมกับความหิวโหยการยอมรับ และต้องวิ่งไล่ตามแสงสีไปตลอดชีวิต เพื่อหาความสุขที่มองไม่เห็น แต่ถ้าแกเลือกที่จะรวยเงียบๆ แกกำลังมอบคุณค่าที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นให้เขา แกกำลังสอนให้เขารู้จักคำว่า ความภาคภูมิใจจากภายใน เขาจะเห็นว่าการมีเงินเยอะไม่ได้หมายความว่าต้องทำตัวกร่าง หรือต้องโอ้อวด แต่หมายถึงการมีโอกาสที่จะเลือกชีวิตที่สงบสุข มีโอกาสที่จะช่วยเหลือคนอื่นอย่างเงียบเชียบ และมีโอกาสที่จะให้เวลากับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ในชีวิต มรดกทางความคิดแบบนี้แหละแก ที่จะทำให้เขาโตมาเป็นคนที่แข็งแกร่ง เขาจะไม่หวั่นไหวเวลาที่เห็นเพื่อนในโซเชียลมีของใหม่กว่า เขาจะไม่ต้องดิ้นรนหาเงินมาซื้อของแบรนด์เนม เพียงเพื่อจะให้ดูเท่ากันกับคนอื่น เพราะเขาได้เห็นตัวอย่างจากแกแล้วว่า การมีชีวิตที่เรียบง่าย แต่ข้างในมั่งคั่งน่ะ มันดูเท่และน่าเคารพขนาดไหน การรวยเงียบๆ ยังเป็นการสร้างความสงบสุขในสายเลือดด้วยนะแก เมื่อแกไม่สร้างศัตรูจากการอวดอ้าง ไม่สร้างความหมั่นไส้จากการโชว์ตัว แกกำลังสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยกับครอบครัว แกสอนให้เขารู้จักการถ่อมตัว ซึ่งเป็นคุณธรรมที่หาได้ยากที่สุดในยุคนี้ แต่เป็นคุณธรรมที่ปกป้องเราได้ดีที่สุดในทุกวิกฤต จำไว้นะแก ชื่อเสียงที่เกิดจากคนอื่นยกย่องเราเพราะการกระทำ มันยั่งยืนกว่าชื่อเสียงที่เราพยายามตะโกนสร้างขึ้นมาเองหลายเท่าตัวนัก การรวยแบบมีระดับและมีสติ คือการส่งต่อความร่ำรวยทางจิตวิญญาณที่จะไม่มีวันหมดไปจากตระกูลของแกเลย และนั่นคือความสำเร็จที่แท้จริง ที่เงินกี่ร้อยล้านก็ซื้อมาประดับบารมีไม่ได้ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงบทสรุปของเรื่องนี้กันแล้วนะแก แกเชื่อปะ ท้ายที่สุดแล้ว เมื่อเราตัดเสียงรบกวนจากคำชื่นชม ตัดความวุ่นวายจากการพยายามรักษาภาพลักษณ์ และตัดความหิวโหยที่จะให้คนอื่นยอมรับออกไปจนหมด สิ่งที่เหลืออยู่คือ ความมั่งคั่งที่แท้จริง ซึ่งมันไม่ได้วัดกันที่ว่าแกมีอะไรในบัญชี แต่วัดกันที่ว่าในคืนที่มืดสนิทและเงียบที่สุด แกสามารถหลับตาลงพร้อมกับรอยยิ้มที่เกิดจากความอิ่มใจข้างในได้จริงหรือเปล่า ความสุขที่แท้จริงนะแก มันไม่จำเป็นต้องมีพยาน มันไม่ต้องมีคนมาเซ็นรับรองว่า เฮ้ย แกมีความสุขแล้วนะ เพราะความสุขแบบนั้นมันเปราะบางเกินไป มันฝากไว้กับลมปากของคนอื่น แต่ความสุขที่เกิดจากการรวยเงียบๆ มันคือความสุขที่มั่นคงเหมือนภูเขา ใครจะเห็นหรือไม่เห็น ภูเขาก็ยังคงความงดงามและยิ่งใหญ่อยู่ตรงนั้นเสมอ เราอยากให้แกจำไว้อย่างหนึ่งนะ ชีวิตคนเรามันสั้นเกินกว่าจะเอาเวลาไปทำการแสดงให้คนอื่นดูตลอดเวลา ลองเปลี่ยนพลังงานที่เคยใช้ไปกับการโชว์ มาเป็นการดูแลสุขภาพกาย การขัดเกลาสุขภาพใจ และการใช้เวลากับคนไม่กี่คนที่รักแกจริง ๆ ดูสิ แกจะพบว่าชีวิตมันเบาและขลังขึ้นอย่างน่าประหลาด ความรวยเงียบๆ คือรางวัลของคนที่รู้จักตัวเองดีพอ จนไม่ต้องรอให้โลกมาบอกว่าเขาคือใคร ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ เราอยากให้แกลองถามตัวเองกับคำถามสุดท้ายนะ ถ้าวันนี้ไม่มีโซเชียลมีเดียและไม่มีใครรู้เลยว่าแกทำอะไรอยู่ แกยังจะเลือกซื้อของชิ้นนั้นอยู่ไหม แกยังจะเลือกใช้ชีวิตแบบที่ทำอยู่ทุกวันนี้หรือเปล่า ถ้าคำตอบคือใช่ นั่นแหละแก แกได้เข้าถึงแก่นแท้ของการรวยเงียบๆ และความสุขที่ไม่ต้องตะโกนเรียบร้อยแล้ว เราขออวยพรให้แกมั่งคั่งจากข้างใน มั่งคั่งในความสงบ และร่ำรวยในอิสรภาพ เดินทางต่อไปด้วยหัวใจที่นิ่งและมั่นคงนะแก ไม่ต้องแข่งกับใคร แค่แข่งกับใจตัวเองให้วางได้มากขึ้นในทุกๆวันก็พอแล้ว ขอบคุณนะที่รับฟังกันมาจนจบ แล้วพบกันใหม่ในวันที่ใจเราเบาสบายกว่าเดิม ดูแลตัวเองด้วยล่ะแก วันนี้เราไปแล้วนะ